สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรพี่น้องมื้อนี้งัวหลายพี่น้องเป็นต้นอ่าฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเป็นวันเสาร์ที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับผมผู้ใดหว่านข้าวไว้ก็ดีใจไว้พี่น้องฝนสิมา ฟ้าสิมาก็ได้เกิดแล้วเนาะพี่น้องเขาเฮาหว่านไว้นะครับก็จะได้ผลอ่ะป่าบานสว่างงัวงามสิพาออกชมงัวเป็นลายโตพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำแน่พี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวน้อยบ่ฮะแม่สาวเนาะเขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งต้นโตสีสันสีออกกาบไหลสีออกข้าวเปลือกเหนียวพี่น้องสูงหนึ่งร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นต้นโตหน้าตาเขาน้ำไตงามพี่น้องหางงามนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องแม่สาวเขาธรรมชาติบ่ท้องตัว
งัวงัวทับมาแล้วครับ
โอ้ว่าทำมาแล้วนี่เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำหางยาวต้นโตดีหนังดีเปิดเท่าไหร่บ้านี่
เปิดสองหมื่นเจ็ดครับ
สองเจ็ดพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเพิ่นทับมาแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ทันประกันเนาะเพิ่งทับมาเพิ่นว่าอ่ะ
บ่ได้ตรวจครับ
โอ้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามเพิ่นมาจากไส
มาจากจตุนี่ครับ
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเท่าพี่น้องแม่สาวหน่อยสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เป็นตะเสือไปเลี้ยงพี่น้องเป็นตะเป็นแม่ของแม่ขายเขาหล่นธรรมชาติอีกอ่ะงามๆขอบคุณหลายๆมันๆครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาตครับผมอันได้มาจากแม่แม่นี่บ่
แม่ครับ
แม่นี่เพิ่นท้องบ่หรือจังได
จักก็ซื้อเขามากับบ่
โอ้
จังสิท้องหรือบ่ท้องก็บ่ฮู้
เนาะแต่ว่าโตใหญ่โตหนาตาดอกตั้งตรงขาหน้า
สอง
อ้วนกว่านี้
สามหมื่น สามหมื่นห้าพันนี่
อ้วนกว่านี้จักสิว่าหยังเนาะ
เออ
มันอ้วนแฮงสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นพี่น้อง
มันกินมันก็อ้วนนั่นล่ะ
เนาะโอ้ยคันมันกินอ้วนว่าซั่นอ้วนกว่านี้จักสิว่าหยังสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งเครื่องดำหางยาวพี่น้องแข้งขาดีตะนอกตั้งตรงขาหน้าเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสเหรอ
มาจากเก็บดูเฮาคน
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดพี่น้องสามสิบห้าได้เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่สายพันธุ์ดีต้นโตหนาพร้อมเพิ่นว่าอ้วนสามสิบห้าฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
บ่มีเบอร์บ่ถือจักเทื่อแนวซั่น
โอ้เอาห้อยหยังห้อยหยัง
ห้อยทุน
ห้อยพุ่น
ห้อยทุนทุน
ห้อยทุนจตุบ่จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรสามสิบห้าราคางัวพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบอยู่คอกอยู่ค่ายกับของก็ได้งามอยู่ขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมสวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่พันธุ์เขาโหลดธรรมชาติเขาเขาเอิ้นพันธุ์หยังเหรอเขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่เล่อยู่บ่ผสมมันบ่เออเนาะเล่มันพี่น้องเขาเอิ้นเล่มันเบิ่งหูเพิ่นเขาหล่นธรรมชาติต้นโตดีดีพี่น้อง สีสันเข้มสีเข้ม สูงร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นเครื่องดำหางงามพี่น้องนมสีเต่า น้ำไตงามพี่น้องงามความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นพี่น้องต้นโตดีดีแต่ว่าเป็นเล่มันแหละพี่น้องเปิดเท่าไหร่ฮะ เปิดเท่าไหร่ สี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ท้องบ่นี่
ห้องว่านว่านครบ
โอ้เพิ่นใส่ไว้แล้วบ่ทันครบเดือนเอาไปรุ่นเอา เนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ศูนย์แปดแปด สามสามสอง สามสามหนึ่ง เจ็ดสามสามหนึ่งพี่น้องเพิ่นมาจากไส ร้อยเอ็ดนี่แหละเนาะผู้ใดสนใจเออจัตุมาน้ำกันผู้เนาะครับพ่อใหญ่เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ งามอยู่งัวแม่นี่พี่น้องอ่ะเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายกันยังได้เลย อ่าอย่างต่อมาเบิ่งงัวแม่สาวหน่อย สวัสดีครับขออนุญาต เปิดเท่าไหร่คือซ้ำนี่ฮะ เท่าไหร่ก่อน ยี่สิบสามแต่ว่าสีกาบไหลพี่น้องสีออกนวลๆสีกาบไหลเศร้าสามเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยเพิ่นมาจากไส จัตุน้ำกันนี่เนาะมาจากน้ำกันนี่พี่น้องจัตุรพัฒน์พิมานเศร้าสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นแต่ว่าเป็นสีกาบไหลเครื่องดำหางงามโตยาวพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้เศร้าสาม งัวโบดเนาะ โบดได้ลูกแดงได้เพิ่นว่าเนาะจ่ายลูกแดงดีงัวโบดโบดเศร้าสาม เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สาม
สี่สาม
เก้าสาม
เก้าสาม
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดพี่น้องเพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อเบิ่งนำ ขอบคุณหลายๆหมานครับผม อีกแม่หนึ่งกะสีมุมคือกันพี่น้องบุ้ย เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่พี่น้องแม่บักใหญ่คือกันอ้าวเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลคะแนนนี่พี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองการซื้อขายงัวนะครับที่ตลาดนัดชมภูบุตรพี่น้อง นะผมอ่ะงามอยู่หลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ต้นโตดีหลายดีคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็หลายพี่น้องคึกคักพอสมควรอ่าเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่ครับผม <laughs> โอ้แม่นี่ก็งามพี่น้อง แม่นี่ก็งาม โอเคอ่า อ่า อ่า
ไปไปนี่เจ็ดพันมาไป
เพิ่นกำลังต่อรองบ่ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องโอ้ขายแล้วตัวนี้ขายแล้วอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองตัวนั้นอยู่ ตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองกัน อืม นี่ ตัวนี้ ใหญ่งามสีสันดีพี่น้องต้นโตดี สีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวบ่เข้มปานใดพี่น้อง
เกิดเลย หนาสันมันบ่ได้ได้เท่าไทย
โอเคเลยพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่
เปิดเศร้าเก้า
ว้ายเศร้าเก้า เออ
ถามเรารถถาม
<laughs>
มันบ่แม่นข่อยข่อยข่อยบ่ได้ตกลงเด้เขาขายเท่าไรข่อยก็ให้ขายเด้ข่อยบ่ได้ว่า
อ่า อ่า เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องอ่ะ เศร้าเก่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเศร้าเก่าเพิ่นเปิดไว้ โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องราคางัวเศร้าเจ็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะให้เบิ่งราคาเนาะเพิ่นมาจากไสครับ จตุรพัฒน์พิมานเนาะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
สามเก้าเจ็ดศูนย์
สามเก้าเจ็ดศูนย์ฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อเศร้าเก่าตีบ่ ว้ายพี่น้องราคางัวเศร้าเก่า บ่พอต่อพุ่นล่ะเนาะมันถูกเนาะอุ้ยใหญ่ได้พี่น้องสูงร้อย เกือบห้าสิบได้พี่น้องเครื่องพาตนโตดีดียี่สิบเก้าได้พี่น้องแม่นี่เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ราคางัวยังบ่ขยับพี่น้องแต่ชมงัวมา สองสาม ตัวที่ผ่านมาราคางัวก็ถือว่ายังไม่ขยับพี่น้องเพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับผมก็รอไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ รอไปอีกสักก่อนนะครับผมรอโครงการรัฐบาลเพิ่น อ่ะก็ได้แต่รอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาชาวเกษตรกรเฮานะจักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเลี้ยงไว้ <laughs> เฮ็ดจังไดเนาะ อ่าอ่ะ เบิ่งบรรยากาศทางนี้อีกโซนหนึ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกโซนหนึ่ง อ่ะ การซื้อกันคนมาซื้อหลายเด้พี่น้องคนมาตลาดหลายหลายพอสมควรอยู่ นะครับอ่ะ เพิ่นผูกไว้เพิ่นผูกไว้พี่น้องส่วนใหญ่เพิ่นก็ผูกไว้ อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งโคนี่เพื่อฮู้เพิ่นสิสะดวกข้อมูลบ่ สวัสดีครับขออนุญาตครับ แม่ลูกบ่นี่ แม่ลูก สี เขาเอิ้นสีเทาเนาะเทาบดๆสีสนิมเนาะเขาเอิ้นเนาะ
สีลานวล
สีนานวลเพิ่นว่า <laughs> สีนานวลลูกก็คล้ายๆกันแต่ว่าออกแฟนซีจักหน่อยลูกสาวเพิ่นลูกสาวงามเด้พี่น้องต้นโตดีดีห้าเดือน เบิ่งท้ายลูกสาวเพิ่นพี่น้องห้าเดือนลูกลูกสาวผู้ใดเหรอ พ่อเพิ่นฮู้บ่
ของสติงเร่ครับ
อ๋อลูกสาวสติงเล่พี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้องออกสีแม่
โตไว้บ้าง
อ๋อทับแล้วเอาไปรุ่นเอาเนาะทับโค้มโตแล้ว โค้มโตแล้วซื้อสองได้สามเอาไปรุ่นเอาพี่น้องเอ้าโค้มนี่เปิดเท่าใดบาทนี่
ผมนี่เปิดอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่สิบห้าพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทโคมนี่แม่กับลูกสาวงามงามแม่เพิ่นทับไว้แล้วพี่น้องประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่า โอเคเลยเอามาจากไสเหรอ
จากยโสธรครับ
บ้านใด
บ้านคำบักหนาม
ฮะ
บ้านคำบักหนาม
โอ้บ้านคำผักหนามกุดชุ่มเนาะ อำเภอกุดชุ่มยโสธรเพิ่นน่ะพี่น้องสี่สิบ
สี่หมื่นห้าพัน
ห้าพัน สี่หมื่นห้าพันต่อรองได้สองโตแม่ลูก แม่เพิ่นทับไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาซื้อสองได้สามสี่สิบห้าฝากเบอร์โทรนี่ครับมัน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สองแปดแปดห้า
สองแปดแปดห้าพี่น้องฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อ อ้าวมาจากทางยโสน้ำกันพุ่นละ <laughs> พี่น้องงามอยู่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะ ย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศเพิ่นผูกไว้เพิ่นกำลังต่อรองกัน นะครับแม่ สาวงามงามพี่น้องของผู้ใดนอนอยู่ งามอยู่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้อง แม่สาวน้อย สวัสดีครับขออนุญาตครับผมแม่สาวน้อยเนาะ แม่สาวน้อยลามลึกพี่น้องต้นโตดีลึกเขาเอิ้นลึกน้ำไตงามพี่น้องสูงร้อย สี่สิบได้พี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องพานิดนึงนะครับหางยาวแข้งขาดีพี่น้อง น้ำไตกระชับดีอยู่นะครับผมเบิ่งต้นโตหน้าตาเพิ่น สูงร้อยสามสิบห้าได้นะความสูงเพิ่นพี่น้องหน้าตาเพิ่นเบิ่งรอบโตพี่น้องสีสัน สีออก แดงแต่ว่าบ่เข้มปานใดเป็นเม็ดข้าวเปลือกเหนียว นะครับผมออกค่อนข้างแดงพุ่นล่ะพี่น้องเนาะเปิดเท่าไหร่เฮ้อแม่นี่ สามสิบห้าเพิ่นอยากพี่น้องต่อรองได้อีกเนาะสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ศูนย์หกสี่ ฮะ สี่หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเก้าเพิ่นมาจาก อาสามารร้อยเอ็ดพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องลามลึก สามสิบห้าเพิ่นอยากต่อรองได้อีกเพิ่นว่างามอยู่แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องลูกมีเรามีก่อมันงามดี อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง อ่ะทางพี่ลืมอ่ะย่างต่อพี่น้อง แม่ลูก ใส่ได้ยังมามื้อนี้สวัสดีครับนี่บ่แม่ลูกลูกแม่ ลูกเพิ่นสมางามเถอะเนาะเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวบ่ทันถึงเดือนดอกนี่งามงามต้นโตดีดีพี่น้องลูกมีเรามีก่อลูกพ่อใดเฮ้อ ช็อกโกแลตเจ้าช็อกโกแลตเด้อลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตพี่น้องสีสันดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องโบดเต็มพิกัดเลยแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบห้าได้แล้วแม่เพิ่นเนาะบักสูงเลยเท่าโบดเต็มพิกัดพี่น้อง อุ้ยอ่างลางท้องเพิ่นพี่น้องอุ้ยแม่พันธุ์พูดอ่ะบักใหญ่แม่ลูกลูกสาวงามงามลูกสาวเจ้าช็อกโกแลตเปิดเท่าใดบัดนี้ ห้าหมื่นพี่น้องเปิดไว้ห้าหมื่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องต่อร้อยได้คือเก่าเพิ่นว่าห้าหมื่นได้พี่น้องสองโตงามดี นะครับผมโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นเอาไปเป็นแม่ของแม่ค้าได้เลยอนาคต ห้าหมื่น โอ้พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้ ศูนย์แปดแปด สามเจ็ดหนึ่ง แปดหกสามเจ็ด อ่ะเพิ่นมาจาก กุดชุ่มยโสธรพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ห้าสิบเพิ่นเปิดไว้งามเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผม เอามาทางนี้อีกสวัสดีครับ ขออนุญาตสองแม่สาวเนาะ สองแม่สาวหน่อยไล่แล้วจังไหนครับ เท่าไหร่กันนี่ สามสิบสามตัวนั้นนี่ หมื่นเก้า โอ้ยพี่น้องนี่หมื่นเก้าได้พี่น้องนี่ตัวนี้หมื่นเก้าตัวนี้สามสิบสามเบิ่งหมื่นเก้าก่อนพี่น้องสีสันดียังหน่อยๆอยู่พี่น้องบ่ทันใหญ่ เบิ่งต้นโต หมื่นเก้าบ่พอสองหมื่นงัวบ่พอสองหมื่นพี่น้อง แม่ได้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้สามสิบสามใหญ่ขึ้นมาต้นโตที่ดีถ่ายสูงร้อยสามสิบได้อยู่หน้าตาเพิ่นสีสันดีหนังดีพี่น้องน้ำไตงาม หนังหนาเขาเอิ้นหนังหนางัวตัวนี้พี่น้องสามสิบสามแม่สาวหน่อยมาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นนำอ่าเบิ่งพี่น้องอ่ะเบิ่งทางผีพี่น้องสีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวเครื่องดำหางงามพี่น้องอ่ะเครื่องดำโอเคอยู่สามสิบสาม สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สองโตสองแม่สาวเพิ่นมาจากไส อ่าสามารถร้อยเอ็ดเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ศู หกหนึ่ง หนึ่งหกแปด แปดหกศูนย์เก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองสองแม่สาวน้อยนำเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง มาอีกมาอีก มาเด็กปันใด มาเด็กปันใดจากกุชุม โอ้ยมาอดทรทรหดคักเนาะโอเคมันมาเด้อ ครับผม ผมก็ออกตีสี่ <laughs> มาทางพี่พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นทางพี่งัวแม่สาวน้อยทางพี่พี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ ขออนุญาต แม่สาวน้อยเนาะเปิดเท่าไหร่ครับนี่ สามหมื่นพี่น้องราคางัวแม่สาวสามหมื่นลูกมีเรามีก่อได้เบิ่งต้นโตยาวพี่น้องน้ำไตงามหางยาวเครื่องงามพี่น้อง สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาราคางัวพี่น้อง ลูกมีเรามีก่อเนาะลูกพ่อหลอดแน่นอนเบิ่งต้นโตแล้วพี่น้องสามหมื่นหนึ่งได้ราคาเพิ่นพี่น้อง โอ้ยเพิ่นมาจากไสก่อน ร้อยเอ็ดนี่แหละเนาะเอ้า สามหมื่นแม่สาวน้อยสูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นถ่ายเพิ่นพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ศูนย์หยังก่อ ศูนย์หก สองแปด เก้าห้า เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดพี่น้องแม่สาวน้อยสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดียาวดีหนังดีน้ำไตงามเครื่องดีเด้พี่น้องเป็นตาต่อรองเป็นตาไปเป็นแม่คอกแม่ค้าอยู่สามหมื่น ต่อรองได้อีกนิดนึงเพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะเบิ่งพี่น้องโอ้คือมาแดงจัดแต่ของผู้ใดน้อนี่เนาะแดงงามคักตัวนี้ สุดยอดของผู้ใดนี่ของห้อยบ่ บ่โอ้บ่แม่น งามอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้เจ้าของเพิ่นงามอยู่ตัวนี้ อ่ะย่างต่อพี่น้อง อ่ะ บรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดชมภูบุตรพี่น้อง คนมาซื้อหลายเด้พี่น้องเบิ่งแล้วบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับผมมีหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง พี่นะเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้เจ้าของเพิ่น อันนี้ของผู้ใดแน่นอนนี่งามอยู่พี่น้องทางพี่ก็หลายสายเนื้อสายสวยงามมีเบิดพี่น้องทุกสาย อ่ะนี่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะให้ชมบรรยากาศไปเลยมาเบิ่งงัวบ้านเฮาบ้านเพิ่นสิเปิดเท่าใด สวัสดีครับขออนุญาตเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่โอ้บ่โอ้ งัวบ้านๆเฮาเนาะ งัวบ้านๆเฮานั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องโอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง นี่แม่เพิ่นอันนั้นก็บ่แม่นลูกบ่ <laughs> ว่าเป็นฝาแฝดสีก็คล้ายๆกันอุ้ยคือกันอีหลีตัวล่ะเนาะว่าฝาแฝดเอาแม่ลูกนี่เปิดเท่าใดบัดนี้ ว้ายพี่น้องสองโตสองหกที่พี่น้องนี่แม่เพิ่นท้องอ่างลางเลยแต่เป็นสายบ้านๆเฮาพี่น้องสีออกนวลๆสีกาบไรล่ะเนี่ยพี่นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องสองหกเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสเหรอ อาสามารถร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องสองหกเพิ่นว่าเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ศูนย์หกสาม หกแปดสาม สามสองสามหนึ่ง สองหกแม่ลูกลูกผู้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อ อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย นี่เจ้าของเพิ่นบ่โอ้ตายตายตาย ของผู้ใดน้อนี่เนาะ แม่สาวของห้อยบ่นี่ บ่แม่นบ่ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องมันงามอยากถ่ายตามแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องแม่นของห้อยอยู่บ่โอ้อ้าวนี่ฮู้เห็นเพิ่นพอดีแม่สาวน้อยสองตัวเลยบ่ โอ้สี่ตัวมีแตาตมงามเพิ่นพี่น้องเอ้ยตัวนี้สูงร้อยสามสิบได้น้ำไต้เพิ่นพี่น้องสีสันดีดีพี่น้องต้นโตลูกพอหลอดแน่นอนเนาะเบิ่งสีสันต้นโตแล้วพี่น้อง ลูกมีเรามีก่อแน่นอนเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
เปิดสักวันสามหมื่นกับห้าร้อยครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยเด้อพี่น้องสามหมื่นกับห้าร้อยได้แม่บักงามได้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายเด้อได้นี่แม่พันธุ์ได้เลยสีสันดีงามดีหนังหนาสายใหญ่ดีพี่น้องงัวตัวนี้งามอยู่อ้าวบาทนี้แม่นี่ เท่าไหร่นี่ สองเก้าห้าบทอตัวนั้นสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยก็งามคือกันน้ำไต้กระชับพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นต้นโตยาวต่อได้เพิ่นว่าลูกไม่เราไม่ก่อคือกันพี่น้องอ้าวอีกไล่นี่แดงจึงครึ่งบาทนี่ แดงจึงครึ่งพี่น้อง เบิ่งสีสัน น้ำไต้ดี ลูกไม่เราไม่ก่อคือกันลูกพอหลอดแน่นอนโอ้นั่น โอ้ เพิ่นเปิดเป็นคู่หรือสิเปิดไล่โต
เปิดเป็นคู่ก็ได้หลายตัวก็ได้
เอาไล่โตเท่าไหร่นี่
อันหลายตัวก็สาวหกห้าร้อย
สาวหกห้าร้อยท่อกันบ่โอ้สาวหกห้าร้อยคู่ตัวนี้งามพี่น้อง ตัวนี้หนังหนา หนังหนาดีน้ำไต้ดีหางงามเครื่องดำดีสาวหกห้าร้อยพี่น้องพูดอ่ะ งามงามลูกมีเรามีก่อลูกพ่อดังทั้งสองตัวสีสันดีท่อกันได้พี่น้องยี่สิบหกห้าร้อยทั้งสองตัวโอ้ยพี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆเพื่อนได้มาสี่ตัวยี่สิบหกห้าร้อย ยี่อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย โอ้สองหมื่นเก้าพันแม่นบ่ ห้าร้อยตัวนั้นจังสามหมื่นกับห้าร้อยอ่ะเพิ่นมาจากไส ผู้ใช่ลอยเอาเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่พี่น้องสี่แม่สาวหน่อยงามงามเพิ่นได้มามีตะตมงามพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดหรืออยากได้เบิดยกเป็นคอกเพิ่นไปก็ได้ก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้ อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องบรรยากาศคึกคักพอสมควรมื้อนี้ คึกคักคึกคักพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องคนมาซื้อหลายที่พี่น้องคึกคักที่ว่าคึกคักเพราะว่าคนมาซื้อหลายพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศการซื้อการขายหลายแต่ว่าราคางัวก็ตามที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นนะพี่น้องเนาะตามที่พ่อแม่พี่น้องได้นี่ กำลังต่อเพิ่นบ่ครับ กำลังต่อเพิ่น โอ้กำลังเบิ่งอยู่กำลังเบิ่งต้นโตแม่สาวหน่อย เออ แม่สาวหน่อยลูกมีเรามีก่อเนาะ เปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
เช้าตัวละเช้าสามครับ
อ๋อสองตัวตัวละเศร้าสามเด้พี่น้อง
เช้าสามถือก็ดำ
เนาะตัวละเศร้าสามเพิ่นว่า ถือซ้ำน้ำเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยลูกพ่อดังอยู่ได้นี่ต้นโตดีนั่นนั่นก็เศร้าสามพี่น้องแม่สาวหน่อยทั้งสองแต่ว่าสีนวลตัวนั้นสีนวลสีกาบใบตัวนี้สีเข้มขึ้นมายี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง มาจากไสครับ
จากกำลังใสครับ
กำมะลาไสกาฬสินธุ์พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจโทรมา เอาเอาอีกตัวหนึ่งเนาะแม่นั่นเท่าไหร่อ้น
สามสิบเจ็ด
โอ้ตัวนี้สามสิบเจ็ดโอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกหนังหนาสายใหญ่เครื่องงามงามพี่น้องเบิ่งเครื่องดำเลย อุ้ยเบิ่งพี่น้องลูกมีเรามีก่อหนังหนาดี
บ่โดนได้ทับแล้วว่า
สามสิบเจ็ดพี่น้อง งามดีพี่น้องโอ้ยสวยแม่นั่นเด้ โอ้ตัวนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกพี่น้องตัวนี้ก็งามอยู่อ่ะยี่สิบหกพี่น้อง นี่เบิ่งสีสันต้นโตยี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้มาจากกำมะลาไสกาฬสินธุ์สี่แม่สาวหน่อยเต้าโตเด่นเด่นเพิ่นตัวนั้นพี่น้องสามสิบเจ็ดตัวนี้ซะหกอ่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังมักกันอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ งามเอาฝากเบอร์โทรก่อนนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่พี่น้องเพิ่นมาจากกำมะลาไส
นี่กำลังใสครับ
เออครับผมอ้าวขอบคุณครับเบิ่งพี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผมสี่แม่สาวหน่อยเพิ่นใดมา ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง อ่ะ โอ้แม่บักใหญ่พี่น้องทางพี่แม่บักใหญ่อ่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศไปซะก่อน แม่ลูกลูกแม่งามงาม เขาห้อยบ่นี่เพิ่นกำลังมักนำบ่ <laughs> โอ้พุ่น อ้าวโอ้ของห้อยดารานี่ตัวนี้ โอ้ยของห้อยดารา ลูกสาวมางามแต่ลูกสาวงามเด้พี่น้องห้อยดารากำลังหอม พูดอ่ะ เพิ่นกำลังตอมอยู่เขาเจ้ามักลูกสาวมันเพิ่นว่าลูกสาวงามอีหลี นี่งามอยู่หนังหนาสายใหญ่เครื่องงามพี่น้องลูกสาวเพิ่น แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบได้นี่ต้นโตแต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามล่ะพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามลูกพ่อใดเดี๋ยวสิไปสอบถามหอยดาราเพิ่นพี่น้องงามอยู่ อ่า อืม
อ้าวพวกพออะไรล่ะ
สวัสดีครับห้าสิบห้าสองแม่สาว
เปิดไปหาสิบห้าครับ
เอาแม่ ต่อเพิ่นแม่ <laughs> เพิ่นรถเพิ่นใจดีดีได้น่ะหอยดารา
ลูกแท้ครับรับประกันตำนี้หมดครับ
งามงามเพิ่นของเพิ่นลูกสาวเนาะอนาคตลูกสาวเนาะ
ตำนี้ที่โคตรรับประกัน
งามดี ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตำหนิทุกอย่างเพิ่นว่ารับประกันเบิด
แม่นเปิด
<laughs>
ยูทูบ ยูทูบ
เออ <laughs> อ้าวเนี่ยว่าไปทัวร์ทีบอ้าวดารา
เออ
ฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
เออ
ยังกะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
รับประกันตำนี้หมดทุกอย่างนมมามีติงมีดัง
รับประกันเบิดทุกอย่าง เบิดทุกอย่างหอยดาราเพิ่นว่าห้าสิบห้าแม่ลูกลูกแม่งามงามเพิ่นว่า
เออลูกแม่ตกมีรถรับส่งพร้อม
โอเคลบละส่งทั่วอีสานเพิ่นว่า
เออตัวอีสานตัวอีสาน
โอเคเลยขอบคุณหลายๆหอยดาราครับผม
เออตำนี้ตีโคตรรับประกัน
โอเคครับผมอ้าวฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อดาราประจำช่อง
เอ อ
<laughs> โอเคครับผม
นั่นแม่นั่นผสมอีกสามมือพอเดียนแม่สาว
เอ้อ เอ้าเท่าไหร่นั่น
เออแม่หาสิบหาแม่ลูกเออ
ห้าสิบห้า โอ้ยแม่สาว
เล่ ถัดยังเล่อีกสามมือพอเดียน
โอ้สติงเล่เพิ่นผสมสติงเล่ไว้ สติงเลสองศูนย์หนึ่งเพิ่นผสมไว้ปุ้ยแม่พันธุ์งามห้าสิบห้าคือกัน
นี่ใบสับ
โอ้ยนี่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งพี่น้อง
อีกสามมือครบ
โอ้ มัน
อีกอีกอีกสองมือครบเดือน
นิวสติงนิวสติง
เออ
บ่เป็นสติงเล่นิวสติงตัว
นิ้วสติงรุ่นใหม่
พอไม่พอไม่
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
พอไม่ตัวห้าสิบห้าป้าโทษตะหนอกเพิ่นพี่น้อง
หาที่หา เอออีกสองมือครบเดือนครับ
อีกสองมือครบเดือน รอบกลัวแล้ว เขาเพิ่นพี่น้องแต่งมาเรียบร้อยห้าสิบห้าดิพี่น้อง
ว่าท่านได้แขวอยู่ครับแขวแขวกำลังโป่งแขว
โอ้เพิ่นพี่น้องแม่พันธุ์
เออเสื้อครั้งแรกครับ
สายเลือดสูงเขาเอิ้นเนาะ
เออ
สายเลือดสูง
งามครับ
แม่แรกนิวสติงตัวพอพันธุ์ใหม่
นิ้วสติงพอพันสายไหมครับ
ครับพอพันธุ์สายใหม่ว่าแตะเข้าประเทศไทยใหม่เบิ่งที่พี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เป็นตาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่าย งามห้อยดาราตัวนี้งามโอเคเลยเอ้าย้ำเบอร์โทรย้ำเบอร์โทร
เอออย่ามาโทษศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
โทรมาพอดาราเลย
โทรมาหาพอดาราเลยผู้ใดสนใจก็มีรถรับส่งพร้อมเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม อ่ะบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรโค้งสีพ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้องบ้านสว่างงามฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นน้ำในพี่น้องเนาะอ่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพอกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ